नमः शिवाय। ॐ श्री महागणाधिपतये नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः।
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่สื่อสายเทพครับ อีกคอนเทนต์ดีๆจากช่อง Nomad Media Thailand กับผมวารินทร์สัจเดวครับ วันนี้ผมอยากจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสและมาทำความรู้จักกับพลังของเทพอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่เป็นที่บูชานับถือกันแพร่หลายในประเทศไทย พระแม่อุมาเทวีครับ หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าพระแม่อุมาเทวีกับพระแม่กาลีนั้นก็คือเทพองค์เดียวกันครับ พระแม่อุมาเทวีนั้นกำเนิดมาจากพลังอันยิ่งใหญ่ของพระศิวะ ผู้ซึ่งสร้างพระแม่อุมาออกมาจากอกของพระองค์ท่านเพื่อให้มาอยู่เคียงข้างท่านนะครับ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ เป็นครอบครัวที่มีความร่มเย็นเป็นสุข มีบุตรอยู่สองพระองค์คือพระคเนศและพระขันกุมารนะครับ พระแม่อุมานั้นเป็นเทพที่สวยสดงดงามครับเป็นเทพที่มีจิตใจอ่อนโยนเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา พลังอำนาจบารมี ให้ผู้ที่ศรัทธาในพระองค์ท่านนั้นประสบกับชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเราหรือเกิดขึ้นในสังคม มนุษย์บนโลกบนจักรวาลแห่งนี้นะครับ พระแม่อุมาเทวีจะรับคำสั่งจากพระศิวะและแปลงพระวรกายเป็นพระแม่กาลี เป็นหญิงที่น่ากลัวโหดร้ายดุดัน เพื่อไปทำการออกรบเคียงข้างพระขันกุมารในการทำลายล้างพลังของสรรพสิ่งที่ชั่วร้ายพลังดำมนต์ดำต่างๆสิ่งอัปมงคลที่ยังดำรงอยู่ในจักรวาลนะครับ ในการขอพรจากพระแม่อุมาหรือพระแม่กาลีนะครับใครก็ตามที่ประสบกับเคราะห์กรรม รู้สึกว่าตัวเองนั้นตกเป็นเหยื่อของอาถรรพ์สิ่งที่ชั่วร้ายมนต์ดำต่างๆโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ท่านจะประทานพรให้ครับ แต่มีเงื่อนไขว่าผู้ที่ขอพรจากท่านไม่ว่าจะพระแม่อุมาเทวีหรือพระแม่กาลีนั้นต้องเป็นผู้ที่มั่นใจนะครับว่าตนเป็นผู้ที่ประพฤติดีทั้งกายวาจาและใจและไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสื่อสายเทพกับผมวารินทร์สัจเดล อย่าลืมแอดเราเข้ามาจากบาร์โค้ดที่จะได้ชมกันในสปอตต่อจากนี้นะครับ ในการติดต่อสื่อสารกับเราสำหรับท่านที่สนใจอยากจะมาร่วมสวดมนต์อย่างถูกวิธีที่เทวาลัยสยามหรือร่วมปรึกษาชะตาชีวิตจากอาจารย์ที่เป็นสื่อสายตรงกับพลังของทวยเทพนะครับ อีกไม่นานเรากำลังจะเปิดตัวเพจสื่อสายเทพอย่าลืมเข้ามาติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผมวารินทร์สัจเดลลาไปก่อนและพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ
Namah Shivaya.
สื่อสายเทพขอเชิญชวนผู้ที่ศรัทธาในพลังของเทพมาร่วมสวดมนต์ณเทวาลัยสยาม หรือรับคำปรึกษาชะตาชีวิตทุกด้าน นัดหมายวันและเวลาได้ที่ ไลน์ Official Account Nomad Media Thailand แอดเราได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นี้ แล้วพบกันนะครับ